สวัสดีครับ Levi's ตัดขาสั้นเลยเข่าลงของใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้แม่ค้ากำลังแยกไซส์ มีหลายแบบลีก็มี Wrangler ก็มีครับผม สนใจทัก inbox เข้ามาได้เลยครับ ใส่ไซส์อะไร เดี๋ยวส่งให้ทางข้อความราคา 280 รวมส่งทุกตัวครับผม มีเก็บปลายทางนะครับ Engineer ก็มีตัดสั้นยาวประมาณ 24.5 ถึง 25 นิ้วครับทั้งตัว เป็นงานชายล้วนนะครับ ทัก inbox เข้ามาได้เลย ขาสั้นขายาวก็มีใส่ไซส์เท่าไหร่ทิ้งทักเข้ามาครับ เดี๋ยวผมส่งไปให้ดูทาง inbox ครับ280 รวมส่งเก็บปลายทางได้เลยครับผม ไม่ปะไม่ขาดนะครับ ตัวไหนมีตำหนิเราจะบอก สีก็จะประมาณนี้ ยีนเข้ม แล้วก็สี midnight สีซีดๆก็มี มีไซส์ใหญ่ถึง 46 ก็มีครับ ขายาวเราก็มีนะครับ ขอดูรูปเพิ่มกันเข้ามาได้เลยครับผมอย่างตัวนี้ก็จะงานเป็นเม็กซิโกครับตัวนี้เอามาตัดสั้นเอ็ดวินเราก็มี มาไลฟ์บอกแค่นี้ครับ ลงของใหม่แล้วครับผม สนใจสอบถามนะครับ ใส่ไซส์เท่าไหร่ เดี๋ยวส่งให้ทางข้อความครับผม ขอบคุณครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ